สาวมาฉลองวันเกิดคนเดียวไม่มีใครมาด้วยสักคนทั้งเพื่อนพี่น้องแฟน ร้องไห้ตั้งแต่มาถึงจนพนักงานร้านต้องมาช่วยกัน birthday และอยู่ด้วยจนร้านเลิก เป็นเรื่องที่อ่านแล้วใจฟูและถูกแชร์เยอะมากบนโลกโซเชียลอยู่ในตอนนี้ครับ หลังจากที่มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งที่มีชื่อว่า Newsfin ได้ออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวว่า มีลูกค้าสาวอยู่ท่านหนึ่งเข้ามาใช้บริการที่ร้านมาเมานม Hangout and Bar ซึ่งเป็นร้านนั่งดื่มอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับ โดยเธอคนนี้บอกกับทางร้านว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเธอ แต่ไม่มีใครมากับเธอสักคนครับ ทั้งเพื่อนพี่น้องแฟน พอเธอมาถึงเนี่ยก็สั่งอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็นั่งดื่มนั่งทานอยู่คนเดียวเพื่อที่จะฉลองวันเกิดให้กับตัวเอง เขาบอกว่ามันเป็นภาพที่น่าเศร้ามากๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของวันเกิดเนี่ยร้องไห้ตั้งแต่เข้ามาในร้าน แต่น้องๆพนักงานของทางร้านและนักดนตรีเนี่ยมาช่วยกันฉลองวันเกิดให้ จนทำให้วันเกิดของเธอปีนี้ดูอบอุ่นขึ้นครับ ผู้ใช้ Facebook New Fin ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าตอนที่เขาถ่ายรูปให้เนี่ยโอ้โห เขาถึงกับน้ำตาคลอเลย เขาบอกว่าผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แต่ขอให้โลกนี้ใจดีกับคุณนะ พวกเราอยู่เป็นเพื่อนลูกค้าจนร้านเลิกเลย หลังจากที่เขาโพสต์ออกไป มีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมทางร้านเยอะมากครับ บอกว่าน่ารักมากๆ พร้อมกับอวยพรให้กับเจ้าของวันเกิดกันเยอะมากๆ เช่นเดียวกัน เรียกว่าวันเกิดปีนี้ของสาวราชบุรีคนนี้ไม่เหงาอีกต่อไปแล้วนะครับ